เอริก แดเนียล ปิแยร์ คันโตนา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เมืองมาเซย์ ประเทศฝรั่งเศส ชายหนุ่มที่เติบโตท่ามกลางแสงแดดและเสียงคลื่นทะเลแห่งคอเมอร์เซ ในวัยรุ่น เอริกเติบโตฝันที่จะเป็นนักเตะอาชีพ เขาเข้าร่วมอะคาเดมี่โอลิมปิกมาเซย์ฝึกซ้อมอย่างไม่หยุดพัก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คันโตนาเปิดตัวในทีมชุดใหญ่สโมสรอองเช่ ลงสนาม แปดสิบสอง นัด ยิง ยี่สิบสาม ประตู สู่การเป็นดาวรุ่งแห่งลีกเอิง ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เขาเซ็นสัญญากับลีดส์ยูไนเต็ด ลงสนาม สี่สิบ นัด ยิง สิบสาม ประตู และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที หลังย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เขาลงสนามรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัด ยิง หกสิบสี่ ประตู กลายเป็นขวัญใจแฟนกษัตริย์เอริก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เขาสร้างเหตุการณ์สุดช็อกเมื่อทำท่าเตะกังฟูใส่แฟนบอล แต่ก็กลับมาขอโทษและเรียกความเชื่อใจคืนมา หลังเหตุการณ์นั้น เขากลับมาท็อปฟอร์ม ช่วยแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัย และ เอฟ เอ คัพอีก สอง สมัย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาประกาศยุติอาชีพนักเตะในวัยเพียง สามสิบเอ็ด ปี ทิ้งตำนานที่ไม่มีใครลืม หลังเลิกเล่น เขาเปลี่ยนบทบาทสู่การแสดงภาพยนตร์ งานศิลปะ และสมัครพรรคการเมือง สร้างตัวตนที่ล้ำหน้าในวงการอื่น เอริก กันโตนายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกด้วยบุคลิกที่ไม่ยอมเหมือนใคร และผลงานที่หลากหลาย